ใช่สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านลุงโฮจิมินห์ โฮจิมินห์คือใคร เดี๋ยวไว้บ้านอีกที อันนี้เป็นต้น ที่ท่านโฮจิมินห์ปลูก มะฟงไม้เฟืองอะไรก็มีด้วยนะครับ ก็ทางเข้าค่อนข้างร่มรื่นดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์เนี่ยเคยใช้เป็นที่พักของท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ในช่วงกอบกู้เอกราชของเวียดนามนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เก่าๆดั้งเดิมแบบ original นะนะฮะ ก็ยังมีอยู่นะครับ ดูดูดูประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นบ้านคนที่ดูแลนะครับ บ้านก็สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมไทยผสมกับเวียดนามนะฮะ บริเวณภายในบ้านเนี่ยก็จะมีต้นมะเฟืองแล้วก็ต้นมะพร้าวที่ปลูกโดยท่านโฮจิมินห์นะครับ ตรงด้านหลังนู่นๆๆเห็นไหมฮะ มียุ้งข้าวแบบโบราณ จริงที่แม่สอดก็มีนะทันผมเคยเห็นอยู่ ก็คือจะเอาไว้กันมดกันปลวกอะไรประมาณนี้ก็คือจะขึ้นไปแล้วก็จะปิดที่บ้านนี่เรียกว่าหลองข้าว จะเอาบันไดออกเพราะว่ากันคนขึ้นไปขโมยนะครับ สมัยก่อนแล้วขโมยข้าวนะพี่ <laughs> นิดเราเป็นคนดั้งเดิมโบราณไม่ใช่ ผมฟังมาจากใน YouTube อินเทอร์เน็ตแต่กะเชื่อผมนี่ผมเฮียนมาครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ บริเวณใกล้ๆกันนะฮะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามที่สร้างขึ้นมาใหม่ไว้จัดแสดงเรื่องราวชีวประวัติของท่านโฮจิมินห์ให้เราได้มาศึกษากันด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดนครพนมเข้ามาแล้วก็รู้สึกเย็นเออเนี่ยเนี่ยดูหลังคาหลังคาเฮ้ยแม่สอดนี่ยังมีอยู่นะไอ้ที่ใช้กระเบื้องเล็กๆสมัยก่อนถ้าเกิดว่าจะไม่ผิดนะฮะเหมือนบ้านป้านะครับ <coughs> ต้องดูต้องดูจะบอกไงเดียมันจะเป็นกระเบื้องแบบตัว L อ่ะเป็นตะขอเกี่ยวตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นแง่งถ้าเกิดว่ามันรั่วหน่อยก็จะใช้อันนี้คือน่าจะเป็นแยกกันมันแยกกันมันก็เลยรั่วเพราะฉะนั้นจะเอาไม้เขี่ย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 ให้มันเข้าที่เข้าทางน้ำก็จะไม่รั่วนะครับอันนี้ข้อดีของมันคือตอนอากาศร้อนจะค่อนข้างเย็นเพราะว่ามันจะเป็นทำมาจากดินนะครับเคยเห็นเกิดทันกรรมวิธีการทำอยู่นะตอนนั้นอันนี้ก็เออคลาสสิกดีอะหลังคานะครับทันทันทันอยู่นะครับตอนนี้หาดูยากละแบบนี้เราคงไม่มีที่ไหนที่จะทำแล้วก็ไม่มีละนะครับนี่เป็นจักรยานคงจะเป็นเครื่องครัวประมาณนี้นะฮะเราจะมองเห็นกันเนาะก็สว่างอยู่เข้ามาก็ความร้อนลดลงนิดนึงนะฮะก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบโอ้เย็นแบบว้าวเลยจริงๆถ้ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆก็จะได้ร่มเงาก็จะเย็นอยู่ ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ คงความคลาสสิกอยู่ นี่ อันนี้เป็นที่นอนด้วย ที่นอนที่นอน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน เจ็ดโดกระจก หมวก ก็จะมีรูปภาพที่ตกแต่ง แล้วก็ น่าจะเป็นแบบ original อยู่ น่าจะเป็นคนนี้มั้งลุงโฮ น่าจะนะ ใช่ไหมแหละนะครับ โฮจิมินห์ อืม ฮ่าเจอ item เด็ดนะครับ item เด็ด สมุนไพร สมุนไพร คลาสสิก คลาสสิก โห มีการสักลายมังกรมังกรด้วย โอ้ ชอบชอบชอบ อืม ใส่ปุ้น ใส่ปุ้น โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อนะครับ คงเที่ยวได้ไม่หมดไม่ทั่วถึงว่า เพราะว่ามันจะไปอีกหลายที่อยู่ เดี๋ยว ไว้ค่อยแวะเวียนมาบ่อยๆเลยแล้วกัน ข้างหลังเหรอ คงไม่ไปมั้ง อยากเห็นก็ไปดูใน YouTube เอาเหอะนะฮะ อันนี้ก็เดินแค่ โอเค มาละ เห็นละ รู้ละ ประมาณนี้ อันนี้อะไร คนเยอะจัง โอ้ ขายของที่ระลึก อันนี้สำหรับสายปุ้น ปูนปูน มีข้าวของเครื่องใช้ มีห้องน้ำด้วย โครงการศึกษาดูงานลูกค้าพักชำระหนี้ อ๋อ โอเค ก็คงสิ้นสุดแค่ตรงนี้ที่นี่แหละ พอละ ที่เหลือก็ไปเปิดดูใน YouTube เองแล้วกัน ผมก็จะเปิดดูเดี๋ยวจะต้องไปอีก สองสาม ที่ พรุ่งนี้ต้องกลับละนะฮะ โอเค จะไปที่ไหนติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ